บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เริ่มวันนี้วันแรกนะคะคุณผู้ชม สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกันทั่วประเทศสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำความเข้าใจกันเลยนะคะว่าระหว่างร้านค้าที่เป็นร้านค้าธงฟ้าประชารัฐมีเครื่องรูด อี ดี ซี แล้วก็ร้านค้าถุงเงินแตกต่างกันอย่างไรในการใช้จ่ายบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเงื่อนไขในการรับสิทธิ์ใช้จ่ายใหม่ผ่านร้านค้าถุงเงินต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับสิทธิ์ถึงจะได้รับสิ่งของจากร้านค้าถุงเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้ทำความเข้าใจกันค่ะและที่สำคัญวันนี้เงินถูกโอนตรงเข้าบัญชีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยเจ็ดนะคะก็คือผู้สูงอายุที่มีอายุเจ็ดสิบสองปีขึ้นไปเงินถูกโอนตรงเข้าบัญชีสามร้อยบาทแบบพร้อมเพย์นะคะสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารถึงสองเรื่องด้วยกันค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะวันนี้ต้องบอกว่าวันแรกนะคะสำหรับการใช้จ่ายบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรูปแบบใหม่ผ่านร้านค้าถุงเงินนะคะเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกันง่ายๆผู้สูงอายุผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการทุกคนนะคะหากร้านค้าในหมู่บ้านของท่านนะคะเป็นร้านค้าที่ต้องสแกนนะคะในส่วนของการเสียบรูดบัตรผ่านเครื่อง อี ดี ซี หรือว่าเครื่องสีดำอยู่แล้วเราก็ยังคงใช้งานเหมือนเดิมตามปกติใช้จ่ายเหมือนเดิมตามปกติโดยที่ไม่ต้องนะคะสแกนใบหน้าค่ะเพียงเสียบบัตรเข้าไปผ่านเครื่อง อี ดี ซี ก็ใส่พินรหัสหกหลักก็นำสินค้าจากร้านค้าธงฟ้าประชารัฐมาใช้ได้เหมือนเดิมตามปกติค่ะส่วนร้านค้าที่เป็นร้านค้าถุงเงินนะคะจะต้องมีการใช้จ่ายในรูปแบบใหม่เพราะว่าร้านค้าถุงเงินจะต้องมีการสแกนนะคะผ่านโทรศัพท์หรือว่าในส่วนของแอปพลิเคชันถุงเงินนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะขั้นตอนที่หนึ่งคือนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยทุกครั้งสำหรับใครที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ให้สแกนบัตรประจำตัวประชาชนนะคะผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินหลังจากนั้นก็ใส่พินรหัสหกหลักและต้องกลับมาสแกนใบหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะมีขั้นตอนในการทำถึงสองขั้นตอนสำหรับร้านค้าถุงเงินก็อาจจะเกิดความยุ่งยากในตอนแรกนะคะแต่ต่อๆไปก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่จะต้องทำคือเวลาสแกนใบหน้าใส่หมวกถอดหมวกออกนะคะถ้าใส่แว่นตาไปถอดแว่นตาออกแล้วก็ทำตาโตๆไว้ค่ะคุณผู้ชมเพื่อสแกนใบหน้าตามระบบก็จะผ่านการสแกนใบหน้าในการยืนยันตัวตนค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกในการใช้จ่ายนะคะคุณผู้ชมก็ปฏิบัติตามนี้แล้วกันค่ะส่วนวันนี้ก็มีการจ่ายเงินผ่านเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรคนจนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ให้สำหรับผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยเจ็ดนะคะอยู่ที่สามร้อยบาทโอนตรงเข้าบัญชีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะและยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะวันที่ สิบสอง สิบสาม มีนาคมนี้นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ